สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิม เราก็จะมาเรียนสุภาษิตคำพังเพยนะคะคำดีๆ ที่เยอรมันว่าเขาใช้คำไหนบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นคำที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือคำว่า Geld fällt nicht vom Himmel. Geld fällt nicht vom Himmel ก็คือเงินอ่ะ มันไม่ได้ร่วงมาจากท้องฟ้า ก็คือใครอยากจะได้หรือว่าอยากจะมีมันก็คือเราก็ต้องทำงาน ซึ่งคำว่า Geld fällt nicht vom Himmel ก็เป็นคำเปรียบเทียบที่น่ารักน่ารักนะคะ ว่าถ้าเราจะใช้จ่ายอะไรนะคะ สมมติว่าเราเป็นลูกเนาะการที่เราจะใช้อะไรที่เงินจากพ่อแม่ที่เขาให้มา ซึ่งเรายังไม่ได้ทำงานของตัวเองเนี่ย เราต้องคิดแล้วว่าเออเนาะเงินมันไม่ได้ร่วงมาจากท้องฟ้าเนาะก่อนที่เราจะได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงานนะเพื่อที่จะมาจ่ายเป็นค่าค่าเทอมให้เรา ซึ่งการใช้จ่ายเนี่ย เราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ร่วงมาจากท้องฟ้าที่ไหนล่ะ เหมือนกับหิมะหรือว่าฝนเนอะอันนี้ก็เป็นคำสุภาษิตดีๆนะคะ ที่เราควรที่จะรู้ไว้จะได้เป็นกำไรชีวิตเนอะว่าเออถ้าการใช้ชีวิต การใช้เงินหรือว่าการใช้ทองใช้อะไรที่เราหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย เราจะรู้แล้วว่ามันไม่ได้มาฟรีๆ มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และก็กำลังสมองของเรานะคะ ลองนำไปใช้ดู แล้วก็ปรับใช้ดู เรียนภาษาเยอรมันง่ายๆกับเล็กวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกัน Tschüss, mach's gut.